เริ่มต้นด้วยความตั้งใจที่ดี คืนนี้ฉันเลือกที่จะปล่อยให้ร่างกายและจิตใจของฉันได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ ฉันตั้งใจตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ด้วยจิตใจที่สดใสและพลังงานที่เปี่ยมล้น ฉันขอบคุณสำหรับโอกาสในการพักผ่อนนี้ และฉันเชื่อมั่นว่าทุกเซลล์ในร่างกายของฉันกำลังฟื้นฟูและเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่ การผ่อนคลายลมหายใจ ฉันเริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าออกอย่างลึกและช้าทุกลมหายใจเข้า ฉันรู้สึกถึงความสงบและพลังที่หลั่งไหลเข้าสู่ตัวฉันทุกลมหายใจออก ฉันปล่อยให้ความเครียดและความกังวลละลายหายไป ฉันเชื่อมั่นว่าลมหายใจนี้จะนำพาฉันเข้าสู่การพักผ่อนที่ลึกซึ้ง ขอบคุณตัวเองและชีวิต ฉันขอบคุณตัวเองสำหรับความพยายามในวันนี้ ฉันขอบคุณชีวิตที่ให้โอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ฉันซาบซึ้งกับทุกช่วงเวลาที่ทำให้ฉันเป็นฉันในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ง่ายหรือท้าทาย ฉันเลือกที่จะยอมรับมันทั้งหมดด้วยใจที่เปิดกว้าง คำยืนยันที่สร้างพลังบวก หนึ่ง ฉันจะตื่นขึ้นในวันพรุ่งนี้ด้วยจิตใจที่สดใสและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง สอง ฉันมั่นใจในความสามารถของฉันที่จะสร้างวันใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ สาม ฉันปล่อยให้ตัวเองพักผ่อนอย่างเต็มที่เพื่อฟื้นฟูพลังงานสำหรับวันข้างหน้า สี่ ฉันเลือกที่จะมองโลกในแง่ดีและเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา จินตนาการถึงเช้าวันใหม่ ฉันจินตนาการถึงเช้าวันใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังงานที่สดชื่น แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องเข้ามาในห้อง ฉันยิ้มรับวันใหม่ด้วยความมั่นใจ ฉันรู้สึกถึงพลังในร่างกายที่ช่วยให้ฉันเริ่มต้นวันได้อย่างกระฉับกระเฉง และความชัดเจนในจิตใจที่นำทางฉันไปสู่เป้าหมาย การจัดระเบียบความคิดก่อนหลับ ฉันขอปลดปล่อยความคิดที่ฟุ้งซ่าน ฉันเลือกที่จะจดจ่อกับสิ่งที่สำคัญในวันพรุ่งนี้ ฉันมองเห็นภาพของตัวเองที่ทำสิ่งต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพ และประสบความสำเร็จฉันรู้ว่าฉันสามารถจัดการกับทุกสิ่งได้อย่างสมดุลและมั่นใจ คำยืนยันสำหรับเป้าหมายและความสำเร็จ หนึ่ง ฉันพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตในทุกด้านของชีวิต สอง ฉันมั่นใจว่าฉันมีความสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายที่ฉันตั้งไว้ สาม ฉันเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่จะพัฒนาตนเองและสร้างคุณค่าในชีวิต สี่ ฉันตื่นขึ้นในวันพรุ่งนี้ด้วยความสุขและความพร้อมในการทำสิ่งที่ดีที่สุด ความสมดุลระหว่างร่างกายและจิตใจ ฉันขอบคุณร่างกายของฉันที่ทำงานอย่างไม่หยุดหย่อนเพื่อสนับสนุนฉัน ฉันขอให้ทุกส่วนในร่างกายได้รับการฟื้นฟูในคืนนี้ ฉันขอบคุณจิตใจของฉันที่ช่วยให้ฉันคิดและตัดสินใจได้อย่างชัดเจน ฉันขอให้จิตใจของฉันสงบและพร้อมที่จะรับความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆในวันพรุ่งนี้ การตื่นนอนอย่างสดใส คืนนี้ฉันขอให้ตัวเองได้รับการพักผ่อนที่เต็มที่ ฉันมั่นใจว่าฉันจะตื่นขึ้นมาด้วยพลังงานที่สดชื่นและความสุขในหัวใจ ฉันพร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยทัศนคติที่ดีและความตั้งใจที่มั่นคง ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสุขความพร้อมและพลังที่จะสร้างวันใหม่ที่ยอดเยี่ยม เริ่มต้นด้วยความตั้งใจที่ดี คืนนี้ฉันเลือกที่จะปล่อยให้ร่างกายและจิตใจของฉันได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ ฉันตั้งใจตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ด้วยจิตใจที่สดใสและพลังงานที่เปี่ยมล้น ฉันขอบคุณสำหรับโอกาสในการพักผ่อนนี้ และฉันเชื่อมั่นว่าทุกเซลล์ในร่างกายของฉันกำลังฟื้นฟูและเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่ การผ่อนคลายลมหายใจ ฉันเริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าออกอย่างลึกและช้าทุกลมหายใจเข้า ฉันรู้สึกถึงความสงบและพลังที่หลั่งไหลเข้าสู่ตัวฉันทุกลมหายใจออก ฉันปล่อยให้ความเครียดและความกังวลละลายหายไป ฉันเชื่อมั่นว่าลมหายใจนี้จะนำพาฉันเข้าสู่การพักผ่อนที่ลึกซึ้ง ขอบคุณตัวเองและชีวิต ฉันขอบคุณตัวเองสำหรับความพยายามในวันนี้ ฉันขอบคุณชีวิตที่ให้โอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ฉันซาบซึ้งกับทุกช่วงเวลาที่ทำให้ฉันเป็นฉันในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ง่ายหรือท้าทาย ฉันเลือกที่จะยอมรับมันทั้งหมดด้วยใจที่เปิดกว้าง คำยืนยันที่สร้างพลังบวก หนึ่ง ฉันจะตื่นขึ้นในวันพรุ่งนี้ด้วยจิตใจที่สดใสและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง สอง ฉันมั่นใจในความสามารถของฉันที่จะสร้างวันใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ สาม ฉันปล่อยให้ตัวเองพักผ่อนอย่างเต็มที่เพื่อฟื้นฟูพลังงานสำหรับวันข้างหน้า สี่ ฉันเลือกที่จะมองโลกในแง่ดีและเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา จินตนาการถึงเช้าวันใหม่ ฉันจินตนาการถึงเช้าวันใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังงานที่สดชื่น แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องเข้ามาในห้อง ฉันยิ้มรับวันใหม่ด้วยความมั่นใจ ฉันรู้สึกถึงพลังในร่างกายที่ช่วยให้ฉันเริ่มต้นวันได้อย่างกระฉับกระเฉง และความชัดเจนในจิตใจที่นำทางฉันไปสู่เป้าหมาย การจัดระเบียบความคิดก่อนหลับ ฉันขอปลดปล่อยความคิดที่ฟุ้งซ่าน ฉันเลือกที่จะจดจ่อกับสิ่งที่สำคัญในวันพรุ่งนี้ ฉันมองเห็นภาพของตัวเองที่ทำสิ่งต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพ และประสบความสำเร็จฉันรู้ว่าฉันสามารถจัดการกับทุกสิ่งได้อย่างสมดุลและมั่นใจ คำยืนยันสำหรับเป้าหมายและความสำเร็จ หนึ่ง ฉันพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตในทุกด้านของชีวิต สอง ฉันมั่นใจว่าฉันมีความสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายที่ฉันตั้งไว้ สาม ฉันเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่จะพัฒนาตนเองและสร้างคุณค่าในชีวิต สี่ ฉันตื่นขึ้นในวันพรุ่งนี้ด้วยความสุขและความพร้อมในการทำสิ่งที่ดีที่สุด ความสมดุลระหว่างร่างกายและจิตใจ ฉันขอบคุณร่างกายของฉันที่ทำงานอย่างไม่หยุดหย่อนเพื่อสนับสนุนฉัน ฉันขอให้ทุกส่วนในร่างกายได้รับการฟื้นฟูในคืนนี้ ฉันขอบคุณจิตใจของฉันที่ช่วยให้ฉันคิดและตัดสินใจได้อย่างชัดเจน ฉันขอให้จิตใจของฉันสงบและพร้อมที่จะรับความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆในวันพรุ่งนี้ การตื่นนอนอย่างสดใส คืนนี้ฉันขอให้ตัวเองได้รับการพักผ่อนที่เต็มที่ ฉันมั่นใจว่าฉันจะตื่นขึ้นมาด้วยพลังงานที่สดชื่นและความสุขในหัวใจ ฉันพร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยทัศนคติที่ดีและความตั้งใจที่มั่นคง ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสุขความพร้อมและพลังที่จะสร้างวันใหม่ที่ยอดเยี่ยม